ก็โอเคครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับผมเข้าสู่เกมเอ่อเกมอะไรวะเนี่ยจำไม่ได้แล้วครับอ่า Blox Fruits นะครับผมใช่ครับซึ่งต้องบอกเลยว่าผมไม่ได้เข้ามาเป็นศตวรรษแล้วนะ เพิ่งกลับมาเล่นเลยนะครับผมรู้สึกหมดคอนเทนต์นะครับแล้วก็รู้สึกคิดถึงเกมนี้ด้วยแหละนะครับที่ไม่ได้เล่นมันเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยคิดว่าเราจะต้องมาล่าค่าหัวกันแล้วครับเนื่องจากค่าหัวผมเนี่ยมันลดนะฮะตอนนี้อยู่ที่สองล้านห้านะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้ผลฟีนิกซ์นะครับในการล่าค่าหัวกันนะครับต้องบอกว่าฟีนิกซ์เนี่ยผมทำตื่นมาทุก skill แล้วนะครับ ใช่ครับก็ประมาณนั้นครับเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเท่อยู่ครับฟีนิกซ์อ่ะ อันนี้จริงผมทำมาล่าไอ้เนี้ยครับริวิทา นะครับผมแต่ตอนนี้ไม่มีตี้ลงครับและอีกอย่างผมก็ได้ครบหมดแล้วนะครับเป็นพวกมงพวกหมัดอะไรพวกนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับมันก็เป็นว่าโอเคผมเราไปหาเหยื่อผู้โชคร้ายกันดีกว่านะ ไม่รู้ว่าโชคร้ายหรือโชคดีนะครับจะได้ค่าหัวผมเนี่ย นะครับผมรู้สึกมีตัวมาไหมมีครับผมเออต้องบอกว่าผมได้เป็นสายผลปีศาจนะครับ ใช่ครับ ได้เป็นสายผลนะครับ แล้วก็อือ อือ อือ เปิดก่อนครับ ไม่งั้นแย่ครับไม่งั้นแย่ เอาเอาดิ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับ เอา เอา เอาสิ เอาสิ มัวแล้วครับทีนี้ อือ เอา หายเฉย <laughs> อย่างว่าเปิดมาก็เดือดเลยครับเลยอันสมัยผมบักเนี่ยเอา บักอะตอนนี้พี่แกน่าจะกำลังไปฮิวเลือดอยู่ครับผมจะบินขึ้นบนฟ้าเพื่อสังเกตแกละกันนะครับไม่รู้ว่าพี่แกชื่ออะไรด้วยนะเมื่อกี้ลืมสังเกตฮะแล้วก็เป็นว่าถ้าเขาไม่สู้ก็ ช่างเขาละกันครับป่ะเราไปหาคนใหม่ก็ได้ฮะไม่เป็นไร คือเหมือนเดิมครับผมไม่รู้ว่าโชคร้ายหรือโชคดีเลยครับที่มาเจอผมเนี่ยพี่แกจะแบบปั๊มค่าหัวได้โคตรมันนะฮะ นะครับผมนู่นรู้สึกตรงนู้นมีคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลองบินไปทางนู้นดูนะครับเอ๊ะ โอเคผมคิดว่าคนไล่ครับไม่มี ผมภาวนาอยากให้เป็นอย่างที่ผมคิดแล้วกันนะครับอะไรที่มันเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและบินได้น่ะมันไม่ใช่แบบสิ่งที่ <laughs> ว่าแล้วไงโปรครับผมโอเคครับบินมาตั้งนานเนี่ยเสียเวลาจัดเลย กว่าจะมาถึงอะโอ้โหโคตรนานเอ๊ะจะพาไปผมขอดูสีฮาคิด้วยนะครับมีคนไหมเนี่ยมีครับผมอยู่ข้างหลังนู่นเดี๋ยวเราไปอ่าตุยดิเย่ก็เดี๋ยวเราไปทำการอ่าช่วยพี่แกฟาร์มบอสจากเมามันกันดีกว่านะครับต้องเรียกว่าปิดฉากแบบโคตรไวเอ้ยผมช้างด้วยนี่ บึ้ม อือเอาไหมอ่ะ เออเอาเปิดพีตีมาเอามั่วแล้วทีนี้เอามั่วมั่วครับ เออ เออ ต้องบอกว่าผมไม่ได้เล่นนานนะครับเพราะฉะนั้นทำอะไรไม่โดนหรอกครับเนี่ยยิงใครก็ไม่โดนนะ <laughs> เล่นอะไรวะเนี่ยเออดูเลือดมาฮะ บึ้ม บึ้ม บึ้ม
เฮ้ยพี่ชายมีอะไรคุยกันสิพี่
บึ้มอ้าวมั่ว อ้าวมั่วงี้ มั่วงี้โอเคโอเคครับไปไปโลกสองกันดีกว่าครับหนำใจเลยฮะวันนี้นอนหลับเลยครับ ไปครับไปโลกสองกันนะ โอเคครับผมหลังจากที่เดินทางมาถึงโลกสองไปที่เรียบร้อยอย่างแรกที่เราต้องทำนะครับควรเปิดทางคิเกาะไปซะนะครับผมเป็นสิ่งที่ควรทำเป็นอย่างแรกเอ๊ะนี่ใครเอาไหมเพื่อนอันนี้ผลอะไรวะเนี่ยไดโนเสาร์เหรออ๋อน่าจะไดโนเสาร์นะครับทีเล็กครับผมจะไม่ยุ่งแล้วกันไม่สนนะครับภารกิจวันนี้คือผมจะมาตามล่าค่าหัวครับ ใช่ครับเพื่อเพิ่มความน่าเกรงขามให้ตัวเองสักนิดนึงครับไอ้ยผมแสกไอ้ ไอ้ผมโดนลุมทุกคนผมโดนลุมแย่แล้ว ไม่อยู่แล้วจ้า หิวก่อนครับหิวก่อนโอเคโอเคโอเคขอรี stamina แป๊บนึงด้วยนะครับเกือบแย่ครับเมื่อกี้เอ้ย เหมือนผมจะโดนลุมเลยนะครับ ใช่ไหมเนี่ย ไอผมก็เล่นกากซะด้วยสิ โอ้โหเล่นยาก แต่เราก็เพิ่งกลับมาเล่นด้วยครับเล่นอย่างยากเลยฮะ อึ๊บ โอ้โหดูดิสเปล เอ้ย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 อะไรวะเนี่ย มาได้หิวแล้วก็มา มาสู้จะเอาเลยครับมามามา สู้หมดอ่ะจังหวะนี้สู้หมดครับไม่สนครับไม่สนมาคุณเปิดเผาก็มาครับเพราะ เอ้ยเดี๋ยวหนีก่อนเดี๋ยวจะเดี้ยงเอาครับ โอ้ เปิดฮาเคียงเนี่ยเปิดแล้วชิมมิโอเคเปิดแล้วฮะปะมา เอ้ยผมเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนดาบดีกว่าครับดาบนี้ไม่ work ฮะผมเล่นดาบบิ๊กมัมเหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมเหมือนพี่แกแล้วกันครับเนี่ยมาสิ มา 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 อ้าวเรียบร้อยฮะโดนคามิติแล้ว มา มา เปิดเผ่าอ่ะทุกคน โอ้ พี่แกเปิดเผ่าอ่ะผมไม่มีเผ่าอ่ะทุกคนนั่นแหละประเด็นอย่างวะพูดแบบไม่เป็นไรมาผมเอาใหม่อ่ะผมมึนผมล้านจัดเลยมาผมล้านจัดเลยมาดิล้านจัดอะ ล้านจัดอะครับจังหวะเนี้ยล้านจัดอะ โอ้ย ก็พี่ชายเปิดเผ่าอย่างงี้ใครจะไปเล่นได้แล้วพี่ชาย โอ้พี่ชายเปิดเผ่าอะ อ่ะ มาถ้าเปิดเผ่าก็มาบินสู้กันอากาศได้ปะ มาสิมา มาสิมาเอาจะเอาไงทีเนี้ยมาเลยครับมาเลยครับเออมาเลยครับเอาเจ็บนะเจ็บ เจ็บนะเจ็บนะเอาเอาเอาอุ้ย เจ็บนะเอาเจ็บนะเอา เอาเอาบินบินซุนนะจังหวะนี้ เอาเจ็บนะเอาเอา โอเคไม่เป็นไรผมผมกลับแล้วผมกลับร่างแล้วครับ เพราะว่าผมเดี้ยงแน่เลยว่ะทุกคนนะ ผมไม่มีละ โอเคว่าเจี๊ยบก็เลยอย่างนี้นะครับโอเคครับผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ ไม่น่าไหววะฮะจังหวะนี้ อืมอยู่มั่วมาดิ ถ้าผมเล่นสายดาบผมว่าผมผมชนะชัวร์ครับ จริงครับจริง โอ โอเคครับผมผมสู้ใครไม่ได้เลยนะครับมันก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะโอ๊ย อะไรวะเนี่ยงั้นก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับแล้วก็ขอบคุณนะครับใครที่ยังไม่ลืมกันนะครับแล้วก็เข้ามาดูเนี่ยต้องบอกเลยว่ายังคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมนะครับโอเคครับผมไปแล้วฮะบ๊ายบายครับ